โอ้
เอาเฮ็ดแนวกินแล้วเบิดแล้วบ่
สวัสดีทุกคน
เฮ็ดแล้วเบิดทุกอย่างแล้วบ่
เฮ็ดแล้วบ่ทุกอย่างจังได๋เขาก็มาตะขายเห็ดอยู่
โอ้
โอ้มันเป็นแม่ค้าขายเห็ดเนาะ
ขายเห็ดก็ซื้อของมานำ
คุณเส้นเห็ดกับเขาไอ้พัวกินแต่แค่เสา
ที่ลุยแล้วก็ลูกเก็บเห็ดอยู่ได้ล่ะบ่เช้า
ที่นี่จ้า
แซ่บไหม แต่มันเผ็ด
สะอ่อนเนาะพี่น้อง
ได้บ้าง
สะอ่อนตีหาเนาะ
เอาเลยบ่ไล่เลยบ่
ไล่ละเด้นี่ไม่ไม่ไล่ในเพจเฉยๆพอไล่ในเพจไล่ในเพจ
ไม่ยาวแต่ไม่เนาะ
ว่าบอกบอกเพิ่นตีหามันก็ตื่นตีหาเนาะ
เอามาจะตีหาเดี๋ยวเนาะ
อืม
ยืนหนึ่งกูจะ
ขี่รถเอามาทีได้ใส่ของไทย
ไม่เออเออ
ยิ้มจึงเหรอเนี่ย
จริงๆแล้ว
กูละเงิดนางเอก
ไปก็จึงได้อีกจึงก่อนละ
ยิ้มจึงยิ้มปัว
สวัสดีจ้าข่อยมากกวนหมู่บัดนี้ว่าซั่น
เนาะ
ไปไปง่วงกันหน่อย ความสามารถพิเศษแล้วเอาเดินสายได้ดิ
เอา
ความสามารถพิเศษทำเสียงไก่งวงได้ค่ะ
คุณนาเลย โอ้
มองเออมองเรา มองเรา
ก็ดีลันแข่งกับยายมูนา ยายมูนาเฮ็ดเสียงแมวนะ
มีมีเสียงตดดีกว่า
เสื้อบุรีรัมย์สวยค่ะขอบคุณค่ะ
มีเสียงตด ตดคนอ้วนตดคนผอม
ใช่
ช่วงนี้ก็ต้องเอาเข่งด้วยฉัน
จริตได้นะเอาดีๆแบบ
จริตได้นะ หน้าไม่ได้นะ
อีนิวยาวานอ
ตัวนี้ต้อง
ถ้าข้างให้น้องในเรื่องน่ะนะ
เขาเล่นร้อยแหม่บอด
พิเศษยิ่งค่ะ
เขาเล่นหนาร้อยแหม่
เพิ่งรู้ กาวลานไหนนี่ซาเพิ่งรู้คือว่ากาวตา
บอเป็นกล่าวค่ะเขาอันนี้เขาติดขนตาใหม่ค่ะมึงดูโจทย์ตามึงด้วยค่ะ เนาะ
โอเคค่ะ พี่แววคะที่หลังต้องรับงานนี้นะคะตื่นเช้ามาก
นาฬิกากูเลือดกูว่าสีเขือ
มองลาง รับตา เออมองลางเสร็จแล้ว แต่บางทีตาไป อ่า ได้แล้วปะ แม่แม่หาคนตารางให้หนูก็ลูก
ไม่ใช่ต่อยทอดหยังหมูหอมประสัน ตื่นมาพักกันหิวเข่าว พักกันแก่บนเรือจะตีแดกกับเครื่องก่อยมาขึ้น สวัสดีค่ะทุกคน ไอ้นนท์ บ่เศร้าเอิ้นอีนนท์อะไรบ้านเนี่ยไอ้นนท์ <laughs> ไอ้นนท์สิเอาเมีย เอา ไล่สดฉันมันเศร้าโพดติสู
บอดไผสิตื่นมาวัน โอ้ มันนี้วันจันทร์นะ
เออ
ก็ไปทำงานแล้วนี่แปดโมงสี่สิบ
เนตาก็ไปโรงเรียน
อะไร ไอ้เนี่ย แอบมีสลิดอยู่นะ
มันจะนั่งสู้นั่นบ่
กูเตอเอากาวเพชรขอไปถมตะสองทำมันเนี่ย มองช่องว่าวนะ
ก็จะเป็นประกาศเหรอ
อืม ไม่มันจะเป็นเพลงนี้อะไรไหม มีออลงออลา
ผู้ใด ตีแค่บอก
เออ
อืม
เอาตรงนะ เออเออเออ จริตมา
เลิศ
ไปฆ่าพยูนพยูนเป็นข้า
จะฟูนิดนึงนะครับ
มาหาเขามาหาพยูนเพราะความสวย
พยูนเป็นค่ะ
แต่มาใครเถียงอ่ะ
อืม มา
เลยมาแล้ว สร้างแต่งหน้าตาทำนิ้วมาก่อนหมู่ปะสู
ตาม นางงามเดินสายไปยาย สายหนัง
ออกยังฉากที่ว่าเอาบิ๊กมาลายแท้
สาม สาม
อุ้ยสามจากผมกับสิบ่คือกันจะบ่
เมื่อกี้นี่สัว ถ้าติดคนตาสองสันสามสันแล้วอีนี่ โอ้ยน้องแน่น
เอาเบอร์หน่อย
ไม่ชอบผม
กินยังกินข้าวไหมอ่ะ
โอ้ย นี่การ์ตูนน้อยครับผมดู
ได้ส่งเก่าบ่เนาะตี
พี่น้องเอ็นอะ
อุ้ยเยอะคือดอกแอนแหลมทอง รับตาอีกแล้ว
ก็เลยวีนแต่เศร้า
ก็ถามกูว่าคือดอกแอนแหลมให้เขาข้ามบอลกัน
อืม
แอนเล่นเลยครับ
เอาทุกหัว
ตารางแหม
นี่โอกาสเพชรมาก
แต่ก็กาก็เป็นนักงานเดินสาย
นี่ใช้แล้วจึ้งใช้แล้วปังใช้แล้วรวย
ใช้แล้วปัว
ใช้แล้วปัวเหมือนอีบูเมื่อคืน
มันบ่ไหลอีนัก บ่หนัก
ถ้านักแสดงว่าก็สวย บอกมีความอดทนหรือนางงามเดินสายไปประกวดบ้างอะไรหรอ
อืม
ไปดูถ่ายหนังได้บ่จ้าวะสั่น ผู้ใดนี่
ไม่ออกผู้ตัวไม่ออก
ได้จ้ามาดูได้
กูเป็นคนส่งคนส่งรายคือมึงค่ะ
เนียน
ที่ดาวมาหอน
อีนี่มันเป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยมันเป็นคนจัดหานางงามไปประกวด
เฮ็ดหยังกินแม่
ต่างประเทศ
มาว่างกี่วัน ว่างกี่วัน
หอนเลย
อ๋อ
ไปอุดร
ส่งออกต่างประเทศ
เออน่ะจึ้งไหม
ไปเป็นอย่างสอบพระอาจารย์
พระอาจารย์
กูจะใส่อีกข้างหนึ่งก็ได้
หัวเราขาตรง
มันมาได้เตรียมในหลังร้าน ลมพัด
โอ้ยเอ๊ะครับเจ๊เนี่ยสวยมากกว่า
ใส่แว่นตาอำพรางความมันส่วนลายเด้อเนาะ ขอบคุณค่ะทุกคน
บอมันห่วงนะซูมันไม่เสร็จ
วันนี้หยุดขายของดูเลยนะคะนี่พะนะ
เขาจะแจกอีนี่
มันเป็นแอลกอฮอล์
อืม
ฝนคือบ่ตกดีจังได้สระบุรีฝนตกวินเนอร์มาแล้ว
ตอนแม่เขาไปกรุงเทพฯผมว่าหัว
เอาเขาก็ถือว่าเศร้าอยู่สิ เอากันสร้างแล้วเขาเล่นในลาน
ถือเขาอยู่
แล้วก็สิตกบ่ตกละมั้ง
บ้านเขามันเย็นเนาะ
อืม
ก็บ้านเท่ากันอากาศเย็นเลย พอสองสามมือก่อนยังห่อนอยู่เลยคนแล้วฉีไข่
มึงขึ้นไปมันที่ฝนตกแบบบอกแห้ง
บอก
นี่ใส่
บ่รู้ค่ะก็ไออาร์มเป็นบอกไออาร์มไทยลูกฝนตกแบบแห้ง
เบื่อเบื่อเนาะคันว่าไปล่ำหรือฝนตกนี่โอ้ย
จะรับมาตัวดอกแม่
โอ้
ไปมาตกมาอีหลีเสียอีหลี เจอเลย
ไม่แห้งบอก
แม่เลี้ยงเลย
แม่ของแท้
ฝนตกอันฝนตกกูขามึงจริงเลย
แม่แล้วว่าทางอื่นฝนตกที่นี่บ่ตก
อ่ะ
คือบ้าเศร้าเลย
คือมาเศร้าเลย เห็นเฟอร์บี้
เอออดทน เป็นนางงามของเรา
อะไร มันเสียอีหลีดิ ทุกแต่เพิ่งหายสร้างเต็ม
ย่ำย่ำคนไห้บ่
พระเอกอยู่นี่แหละค่ะ
ไอ้บ้านเป็นยังไง
นี่เสก กิเตอร์เสียง
ตาตาอะ
นั่นเห็นบ่นี่ก็ผู้ว่าเสือ เป็นนักกิตเตอร์
ก็เป็นอย่างเขาพ่อจะบอกเลย
เส้นนี้เนี่ย
เก็บสภาอยู่นี่
อีนี่มาทำหนังเลยนางงาม
เบอร์บักเตยมาละเสือ
อุ้ยก็ถูกตาเลยค่ะ
ไม่ปล่อยผมบ้างบางฉาก มันเป็นอันมันเป็นฉากต่อเนื่องค่ะฉากต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนะคะ มันต้องเปลี่ยนให้มันคือกัน เบยมาแล้ว บทบูเฮ็ดคือแต่ว่า มันเป็นฉากที่ต่อกับเมื่อวานค่ะมันต้องทำผมเหมือนเดิมแหงยานบ่คือเก่าอยู่เดียวคอยบ่ฮอดแกฮอดผม แต่ห้องก็แกบางหันนี่แล้วก็ให้เขาเฮ็ดให้ใหม่
มันยากคนตัว
เออเขาเปิดคอมา
มันยากคนตัวจะรู้สึกหักเมย์ซ้ำใดรถแม่ติดลุมมันก็จะไปนอนห้องลอยไง
บอสั่นไปหาเสียบนี่บอกมึงกันเลยเนี่ย
โอ้
อายุกับปาก
มีไงด้วยเนาะ
นี่ต้องหน้าประตู
ใช่ไหมเดี๋ยว
เปิดประตูเข้าไปย่าง
เอา วันนี้ก็จะไลฟ์แบบมาราธอนนะคะ ทุกคนมวนบอในในกลุ่มน่ะมวนบอจ้าวอล์กวอล์กคักวอล์กเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอาอันเอาอันอันนั้นเก็บตลอดเนี่ยทั้งหมด แกครับ ไปโอนมันหมดไป
ไอ้นะ
โอ้ยพ่อฮะ แต่ไปบนหน่วย
นี่แบบเราไม่ไม่แข็งอยู่ เหี้ย พนักงานอยู่นี่ค่ะ ได้อยู่ดี
ชมไลฟ์วอล์ก
ก็สิแย่บอกเรื่องประเด็นนั้นอีก
พ่อครับ
เราสวยแฮ
สารภาพมาแพ้ตื่นตีห้ามารอไม่เวตื่นจักคนตีห้าพี่น้อง
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะเซตดาวค่ะ
เอาเผาใส่ที่ล่ะ
ตื่นตีห้ามารอกับสิเมนเอฟซีล่ะตีตื่นก่อน
เซตดาวค่ะตื่นตีห้าเนาะ
ผู้เดียวครับผู้เดียวตัวนี่งานเบาอยู่
อ้าวมาแล้วจ้า ทำไมตาแดงคะ อ้าว
มีมีคนคอมเมนต์